จุงกะสวัสดีบาทแมวมาโอดบาทเล่นๆเนี่ยเนาะ วันนี้ก็ใหม่ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม
ครับผมวันนี้ พาไปไหนครับ
มาดูน้องทองคูณครับ
พามาหาพี่เต้ยบ่
ครับ
เป็นจะไหนเต้ย
สวัสดีครับผม
ครับเป็นจะไหนเนี่ย
ครับ
สบายดี
สวัสดีครับผม
นี่ครับ
ครับผม
น้องเต้ย พอไหมก็ยังไม่มีเวลาได้มานะครับเพิ่งได้มาวันนี้นะครับผม มาหาน้องเต้ยแล้วเป็นจะไดยอดซับ ขึ้นอยู่
2,500กว่าครับคือ600ครับ
2,000 กว่า
ครับผม
ดีใจด้วยเนาะ
ครับผม
ครับ ไม่ฉลองเหรอ
ยังไม่ลงครับผม
ฮะ
ยัง ไม่จะลงครับ
ฉลองสักหน่อยมั้ง วันนี้อยู่คนเดียวบ่
ครับผมพี่ไปซื้อกับข้าวครับ
โอ้พี่มาอยู่ด้วย
ครับผม พี่ชาย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูทองคูณนะครับเป็นจะไดเนาะลูกละ
มันจะดิ้นปลาหางครับพี่ผมว่า
เป็นยังไงทองคูณ
มือโคตรเล็กเลยพ่อดูอะ
ทองคูณสบายดีไหมครับสุดหล่อ
ไปดี กำลังหายป่วย
เดี๋ยวทองคูณเดี๋ยวพ่อไม้สั่งสับปะรดเดี๋ยวไปเข็นมากินเด้อ
ครับผม
มีผู้ใจบุญ เขาส่ง จิตส่งใจมาให้นะครับ ก็ถ้าจะสั่งสับปะรดยังไงก็ให้น้องเต้ยเอารถไปเข็นเอาเลยมากินเลย
ครับผม
ครับตอนนี้สับปะรดกำลังจะเดินทางมาอยู่ วันนี้ถ่ายคลิปไปยังวันนี้น่ะ
ยังครับ กำลัง
ทุกวันนี้คุณลงกี่คลิปนี่
วันละคลิปครับ
ทำไมลงน้อยเถอะ
วันสัญญาณไม่มี
ฮะ
สัญญาณไม่มีครับผมเน็ตมันช้า
สัญญาณไม่มีก็ไปโหลดที่เราที่บอกไง ไม่ได้ไปเหรอ
วันก็ไม่ไปวันก็ไม่ว่าครับผม
ลงเลยวันละ2 คลิปน่ะให้ FC ดูเยอะๆหน่อย
ถ่ายแต่ภาพสดเลย
ฮะ
วันก็ถ่ายแต่ภาพสด
อ๋อ ทองคูณสบายดีครับโอ้โห
กำลังหายป่วยครับผม
ป่วยด้วยเหรอ
ครับผมกำลังหาย
เป็นอะไรเหรอท้องเสีย
ถ่ายท้องครับผมท้องเสีย
อย่าไปอาบน้ำให้เขานะ
ครับผม
ถ้า ช้างท้องอืดนี่อย่าไปอาบน้ำเด็ดขาดเดี๋ยวจะช็อก หาพวกไอ้ต้นไม้ต้นอะไรให้กินอย่าให้กินต้นกล้วยเด้อ เพราะว่าช้างอยู่บ้าน เคยเจอมาแล้วครับ ถ้าช้างนี่ ถ่ายท้องนี่ช้างน้อยอย่างขนาดนี้นะครับผม ถ้าถ่ายท้องถ้าไปอาบน้ำให้นี่ เท่ากับเติมยาให้เลยนะครับจะเกิดอาการช็อกได้ห้ามอาบน้ำให้เด็ดขาดครับผม ปัดฝุ่นออกเฉยๆนะครับ แล้วก็มัด ให้รับแสงแดด
โอ้โห ไม่มัดมันนะเลย
เพราะว่าช้างที่ถ่ายท้องเขาจะตัวเย็น
ดีก็แล้วเดินแล้ว
มัดให้รับแสงแดดแล้วห้ามกินต้นกล้วยห้ามกินของเย็นๆ กินพวกไอ้ต้นไม้สมุนไพรพวกนี้ วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้าน ของน้องเต้ยครับ ก็คิดถึงอยู่นะสุดหล่อ ทองคูณ
จำได้จำได้
จำได้ครับทองคูณเคยเล่นเคยหยอกนะครับจำได้ FC ยังคิดถึงเหมือนเดิมเนาะทองคูณเนาะ
ครับ
เดินวนไปวนมา
<laughs>
เวลาหายป่วยก็อย่างนี้นะเวลาป่วยยืดแทงกีดีอยู่
หายป่วยแล้วก็อย่างนี้แหละครับล่าเริง อยากเล่น อยากเดินอยากให้พี่เต้ยพาเดินพี่เต้ยพาเดินแล้ววันนี้ นะพี่เต้ย
เดินครับเมื่อวานก็พาเดินครับผมพาเดินกับ
โอ้เดินเมื่อวานแล้ว
ป้าเมื่อวาน
อ๋อ อันนั้นเชือกไหนนั่น
พังแพครับผมเป็นป้าของแม่ออกรักครับผม
เอามาตั้งแต่ตอนไหนนี่
นานแล้วครับ
อ้าวไม่เคยได้มานาน เป็นช้างของใครเชือกนี้
ของพี่ชายครับผม
เป็นช้างของตัวเองเลยไหมของตระกูลเองไหม
ตัวแรกครับผมตัวแรกที่มี
แล้วอยู่ในโครงการหรือยัง
ยังครับกำลังลงมาจากพัทยา
สวยนะช้างเชือกนี้เนาะอายุเท่าไหร่นี่
อายุ17 ปีครับ
17 ปี
ได้ลูกหนึ่งแล้วลูก
เคยได้ลูกเชือกหนึ่งแล้ว
ครับผม
พังแพรบ่
ครับ
แล้วไอ้คนเมื่อวานนั้นพี่ชายจริงๆบ่
ครับผมพี่ชายจริงๆครับผม
พี่ชายแท้ๆเลย
ครับ แท้เลย
อ๋อแต่แกเอาช้างเชือกนี้ไปอยู่ที่
พัทยา
ปางช้าง
ครับผม
เพราะว่า ตอนนี้ปางช้างก็กระทบหนักเนาะ
ครับผม
โรคโควิด 2019 นะครับ กระทบหนัก ก็เลยต้องมา อยู่ที่นี่นะครับแต่ยังไม่ได้เข้าโครงการเนาะ
ครับผม
แล้วลูกเขาไปไหนขายบ่
ครับขายให้บ้านแถวบ้านคุณนะครับผม
เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวแม่ครับผม
โอ้ขายไปแล้ว เพราะว่าช้างลูกแรกเนาะ
ครับลูกแรกเขา
ลูกแรกจะไม่เอาไว้นะครับตามความเชื่อโบราณของ ปู่ย่าตาทวดนะครับ ถ้า ใครที่มีช้าง ลูกแรกนะครับผม ให้จำหน่ายให้ขายไปนะครับหรือไม่ก็ให้เปลี่ยน นะครับผมเพราะว่า ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันเจอหลายรายครับผมเขาจะมาอยู่กับเรานะครับเป็นความเชื่อนะครับผม แล้วก็เป็นความจริงด้วยครับเพราะว่า เจอมาหลายเจ้าแล้วครับผม ช้างเชือกนี้สวยครับเป็นช้างพังที่หน้าตาสวยมากครับผม เป็นช้างสาวด้วย หูใหญ่ครับ ช้างที่มีลักษณะหูใหญ่ โคนงวงใหญ่หัวเชิด หน้าเต็มครับ โก่งก้านกล้วยนี่ก็ สวยนะครับช้างเชือกนี้ถือว่าสวย สวยมากเลยทีเดียวครับเป็นช้างพังที่สวยครับ มองมาสะดุดตาเลยครับช้างพังเชือกนี้ครับผม วันนี้นะครับมาบ้านน้องเต้ย บ้านของ น้องทองคูณนะครับผม ทองคูณเพิ่งหายจากอาการ ถ่ายท้องนะครับตอนนี้ก็ ร่าเริงครับผม ร่าเริงมากครับ ดูหน้ามันหน่อย
กำลังตื่นนอนครับ
ดูหน้าไอ้ดูหน้าคนนอนกำลังตื่นสิโอ้โห
หนาวครับหนาว
นอนคนเดียวนะครับนี่ฟูจินี่นอนบ้านหลังใหญ่คนเดียวไม่กลัวอะไรเลยนี่ใช่ไหมฟูจิ
ครับทุกวันครับทุกวัน
เออ หาเพื่อนมานอนเป็นเพื่อนหน่อย หา FC มานอนเป็นเพื่อนหน่อย จะได้เต้ยช่วงนี้ผู้สาว ผู้แสไปทางไหนหมด
หายเบิดเหรอไปบึงกาฬมาครับผม
ฮะ ผู้สาวบอกว่าเยี่ยมมายามเนี่ยบอกอยู่ผู้เดียว โอ้ เตยเนาะ ไม่ใช่เปอยู่พุ่นบ่
ครับผมคุณรถครับ
ได้ จะได้กำหนดมาวันไหนนี่พังอะไรนะแม่เขาล่ะบางพังดอกรักอ่ะ
กี่เดือน ที่สุด อะไรล่ะ กันไปเลย เอาหนัก
แต่ว่าสิกลับมาอยู่เป็นบ่
ครับผม แต่ผมกับวันนี้เขาอยากเดี๋ยวต่อสัญญาต่ออีกก็ได้
โอ้จะจ้างต่อ
ครับผมกับ
ก็ดีตัวเฮาก็มีรายได้เนาะ น้องเต้ยบอกว่าไม่แน่อาจจะจ้างมีสัญญาจ้างต่อนะครับแม่ดอกรักครับผมเป็นแม่เลี้ยงให้กับ ช้าง ไอ ช้างอะไรนะลูกช้างชื่ออะไรนะ
น้อยสบายแก้วครับผม
น้องชบาแก้วนะครับผม ทางนี้ก็มีเพื่อนแล้วครับไม่เหงาแล้วเนาะ
ครับผม
มีน้องไอ้น้องแพร
ป้าพัง
ป้าแพรแล้วก็ทองคูณก็มีเพื่อน
ไหวมากอยากกินขนมมาเลย มากินขนมเขา
เดี๋ยวมาทางนี้หน่อย สวัสดีครับ เฮ็ดหยังกินเนาะครับมื้อนี้ โอ้ มาหาพี่ชายของน้องเต้ยอยู่ไหนครับ
ครับ
เป็นจะได้เนาะครับมาหูจักกันเลยนะ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ชาย น้องเต้ยนะครับผม
ครับ
ไม่เคยเห็นหน้าเลยครับเพิ่งมา
อยู่พัทยานานครับ
เจ้าไปอยู่ไสอยู่
อยู่พัทยาครับ
พัทยาเอาสร้างมาไหมบ่
ครับ
พังเพลนี่บ่
ครับ
มื้อนี้ได้ยังเฮ็ดกินมื้อนี้
ถอดหมูครับ
โอ้ดีดีดี แซ่บๆเนาะ
ครับ
อยู่สวนไหนปกติพัทยาน่ะ
อยู่กระทิงลายครับ
อีดิดิ
ครับ
กระทิงไร่ป่าถ้ำนี่นะ
ครับแมนแมน
ออกมาหมดยังมาดิ
ออกหมดแล้วครับ
โอ้ โอเคครับตามสบายครับทำกับข้าวครับผมขอบคุณหลายๆ
ครับครับ ครับ
เราไปช้างต่อครับพี่ชายของน้องเต้ยนะครับวันนี้ เจียสหน่อยสิเจนค่ะเจนค่ะ หนูชื่อเจน ไม่นะครับ เดี๋ยวมัน จะไม่ผ่าน
ลองเล่นเฉยๆนะครับเมื่อกี้
ครับผม เมื่อกี้ ได้ไปสัมภาษณ์ พี่ชายของน้องเต้ยนะครับ บอกว่าเดินทาง มาจากพัทยานะครับพา แม่พังแพรมาด้วยนะครับผมวันนี้ ผมบอกให้น้องเต้ยเขาลงวันละ2 คลิปเลยครับแต่เขาลงวันละคลิปเดียว พี่เต้ยต้องขยันขยันหน่อยพี่เต้ย
ครับผม
แต่พอไม่อัดวันละ3คลิปเลยครับ ดูไม่ดูผมไม่รู้ครับอัดวันละ3คลิปบางทีก็4คลิปครับผม <laughs>
ของผมบางที2คลิปบางที1คลิปครับ บางทีไม่ลงเลยครับ
เฮ้ย ทองคูณคอ <laughs> ทองคูณเป็นไรทองคูณได้ยินแต่เสียงคอ <laughs> กระดิ่งน่ารักแท้ให้จิยืมใส่หน่อยทองคูณ ให้จิยืมใส่กระดิ่ง กระดิ่งหน่อยเร็ว เฮ้ย ทองคูณหล่อครับหูยาว
พ่อดูอ่ะช้างตัวนั้นแต่ก่อนจะไปถ่ายตัวเล็กๆโตเร็วชิบหายเลย แต่ก่อนจะไปถ่ายไป ตัวเท่านี้สิ
ฝั่งนู้นก็มีนะครับช้างน้อย แต่ยังไม่ได้แยก ออกจากแม่นะครับ
มีกันตาซื้อกับขายกัน มาทำคำคูณ
ใส่รถแต่งอยู่ใส่เตย
นะครับ
รถแต่งอยู่ใส่โซนิก
เอ๊ะตอนนี้งาน
แข่งกับควายจีเบิ้งมันอะไรมันแห้งกันนะ
เราแพ้เราไป
<laughs> จะพาแข่งกันเด้อบดี ไอ้สร้างเฮียนนี่ก็ไปใส่หมดนี่
ไปถามไหมครับ
โอ้แม่ใหญ่ทองใบเนาะ ไม่อยู่ครับ
ทองคำครับ
โรงใหญ่บ้านโรงใหญ่
เอาแม่พังจอยไปผสมพันธุ์
โอ้สวยครับช้างพังเชือกนี้สวย หน้าตาสวยมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม นานๆทีได้มาพูดคุยกับน้องเต้ยนะครับผม ช่องพลายทองคูณนะครับฝากไปติดตามเขาด้วยนะครับ ช่องพลายทองคูณตอนนี้อยู่ที่ 2,000 กว่าซับแล้วครับผม ฝาก FC เข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับ เป็นช้าง เพื่อนบ้านที่อยู่ระแวกบ้าน20หลังนะครับผม น้องเต้ยก็ทำกิจกรรมเก็บกวาดขี้ช้างนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพ่อไม้หัวใจศิลป์ ก็จะเดินทางไปบ้านก่อนครับผมวันนี้รัก FC ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่มอบให้ ก็ท้อเหมือนกันครับแต่ก็จะไม่ถอยนะครับผมจะสู้ต่อไปนะครับ ในการถ่ายคลิปมาถึงขั้นนี้แล้วครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พอไม้หัวใจศิลป์ก็ ให้ได้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ฝาก
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เจนค่ะ
ครับสวัสดีคร
นุนค่ะ
<laughs>
โบค่ะขอบคุณครับผมสวัสดีครับจุงกะ